ขายบ้านสวนริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นบ้านไม้หลังใหญ่ สไตล์เรือนไทยภาคกลาง เนื้อที่ 1 ไร่ 14 ตารางวา อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ด้านหน้าติดแม่น้ำเจ้าพระยา แถมหน้าท่าริมแม่น้ำให้ด้วยนะคะ หน้าท่าริมแม่น้ำยังปล่อยว่าง ยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไร อากาศเย็นสบายตลอดปี ภายในบริเวณบ้านจะปลูกพืช ผัก ผลไม้ และไม้ดอกไม้ประดับไว้หลากหลาย ด้านหลังบ้านมีพื้นที่ว่างสามารถสร้างบ้านได้อีกเป็นหลัง รายละเอียดบ้านมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องพระหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ แอร์หนึ่งเครื่อง ตัวบ้าน โล่ง โปร่ง สบาย ตู้เสื้อผ้า โต๊ะกินข้าวและโซฟารับแขก ของทุกอย่างตามรูปยกให้ทั้งหมดค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว เพื่อนบ้านเป็นมิตรพึ่งพาอาศัยได้ บรรยากาศดี เงียบสงบ ซื้อไว้พักอาศัยวัยเกษียณ พักผ่อนวันหยุด หรือจะต่อยอดทำเป็นรีสอร์ท ห้องเช่า ร้านอาหารริมน้ำก็ได้ค่ะ ขายรวม 7,900,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ